แต่มีอันนึงที่ประกันนะครับหัวชนฝาเลยถ้าคุณทำเบี้ยซ่อมอู่นะครับเอาไปเลยเก๊ทั้งชีวิตเขาไม่มีวันให้คุณของแท้เลยคุณต้องใช้ของเก๊ทั้งชีวิตคุณทายว่าชิ้นไหนของรถยนต์กระจกบังลมหน้าคุณยังไงก็ได้ของเก๊คุณเก๊ตลอดชีวิตครับ
พี่พูดแบบนี้วงการกระจกรถยนต์เดือดร้อนและมีผลกระทบกันหมดนะครับพี่บอกว่ากระจกรถยนต์บังลมหน้าที่เป็นเบี้ยซ่อมอู่เป็นของเก๊เรื่องนี้อธิบายยาวนะครับวันนี้ผมจะมาดูหน้างานจ่าๆเลยสำหรับรถแคมรี่คันนี้นะครับที่มาเปลี่ยนกระจกอันนี้มันเป็นเบี้ยซ่อมอู่เรามีการรื้อถอดประกอบและจะให้ดูกระจกจริงของลูกค้านะครับลักษณะมาเป็นแบบนี้มันจะมีตาโตโยต้านะครับแล้วก็เขียนว่า AGC Automotive นี่เป็นกระจกที่มาจากรถลูกค้าเลยไอตอนเปลี่ยนเนี่ยเราจัดกระจกแผ่นใหม่ให้กับลูกค้านะครับมาดูตรงนี้เลยจะสังเกตนะครับตรงนี้มันก็จะเป็น AGC Automotive เหมือนกันแต่ที่มันแตกต่างกันคือไม่มีคำว่าโลโก้รถยนต์ตรงนี้ผมจะบอกชื่อโรงงานถ้าเป็น3โรงงานนี้ทุกคนจะสบายใจได้เพราะว่าเป็นโรงงานที่ผลิตกระจกรถยนต์ส่งโรงงานประกอบซึ่งเขาส่งทั้งโลกนะครับคืออันแรกครับก็คือ Asahi หรือ AGC Automotive โรงงานที่2ครับ Saint-Gobain Sekurit ครับซึ่งเป็นโรงงานที่อยู่ในประกอบรถยนต์เหมือนกันแล้วก็ผลิตกระจกที่ได้มาตรฐานโรงงานสุดท้ายครับก็เป็นผู้เหยาครับนี่แหละครับกระจกที่เป็นประเด็นออกรายการว่าเนี่ยของเก๊แต่ความเป็นจริงแล้วโรงงานผู้เหยาครับคือโรงงานผู้ผลิตกระจกรถยนต์อันดับหนึ่งของโลกถ้าลูกค้าได้กระจกของผู้เหยาไม่ต้องกังวลนะครับเพราะหลายคนบางทีไปติดกระจกผู้เหยามาปุ๊บฉันของเก๊หรือเปล่าไม่ใช่นะครับสรุปทั้งหมดนะครับที่ลูกค้ามาเปลี่ยนกระจกรถยนต์เนี่ยอย่างน้อยต้องได้โรงงานเดียวกับที่ผลิตกระจกรถรุ่นนี้ให้กับลูกค้าและอันนี้มันเป็นการยืนยันระหว่างโรงงานผู้ผลิตแล้วครับว่ากระจกรถยนต์มีมาตรฐานเดียวกันนะครับย้ำว่าเดียวกันนะครับ
ส่องกระจก Glass Hero เปลี่ยนกระจก Glass Heroes.